พี่เอี้ยงเล่าเรื่องวัดกระชายให้ฟังหน่อยครับความอาถรรพ์เป็นยังไงบ้างอะ
อ๋อวัดกระชาย วัดนี้ก็เป็นวัด สมัยกรุงศรีอยุธยานี่แหละนะครับเก่าแก่พอสมควร แต่ประวัติที่ผมรู้มานิดๆหน่อยๆก็คือว่า วัดเนี้ย เป็นวัดร้าง นะเป็นวัดเจ้าชายวัดกระชายนี่นะครับ
อืม
คือผม คือเรื่องของเรื่องคือผมมาอยากได้วัตถุมงคลวัดเนี้ยก็เลยให้เพื่อนคนแถวนั้นนะในหมู่บ้านนะเขาหาให้ ตอนนี้ก็เลยรู้ประวัติมาว่าสมัยก่อนเนี่ยคนในหมู่บ้าน เขาไปขุดเขาก็ได้มา ชฎาทองคำพวก อะไรที่พระมหาพระสมัยก่อนน่ะ
อืม
เอามาเขาก็เอาไปขายไปอะไรกันบางคนก็ เหมือนโดนผีเข้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยต้องตามมาไปคืน
อืม
บางคนก็ตาย บางคนก็ไม่ตายแต่ว่ารอดกลับมาเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปขุดเนี่ย เหมือนมีน้ำมาน้ำท่วมน้ำไหลอะไรมาเงี้ยเขาก็ว่ายอยู่กับดินนะ
อืม
แต่ว่าญาติเนี่ยไปเจอว่า ตัวเองเนี่ยว่ายอยู่กับดิน
อืม
หน้าอกเนี่ยเป็นแผลหมด
อืม
นั่นแหละ
แล้วตายไหม
รอดมาคนเนี้ยไม่ตายแต่เพื่อนเขาว่าตาย
อ๋อคือผมเพิ่งรู้ว่ามีกลุ่ที่นั่นนะ
ครับมีกูอยู่แต่ตอนนี้
เหรอ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยคือมีวัวควาย ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะใช้วัตถุมงคลเนี่ยมา
อืม
ทำน้ำมนต์นะละลายน้ำ ละลายน้ำให้วัวควายกินเขาก็หาย
อืม อืม
อ่าก็เป็นสิ่งที่น่าเชื่ออย่างหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
แล้ววัดกระชายกับวัดเจ้าชายเหมือนกันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับเหมือนกันวัดเดียวกันนะครับแต่ว่าชื่อมันจะเพี้ยนเพี้ยนมาหน่อย
เหรอ
ครับชื่อจะเพี้ยนกันมานิดนึง
อ๋อ อยู่บริเวณไหนครับวัดนี้
เส้นทางที่ผมเคยไปก็คือ ข้ามสะพานนะครับข้ามสะพานแม่น้ำ แล้วก็ถ้าขวามือเนี่ยมันจะไปวัดท่ากาล้อง
วัดท่ากระร้อง
ถ้าซ้ายมือก็จะเป็น
วัด
วัดกลางคลองตะเคียนนะครับวัดพุทธไทยสวรรค์
วัด พุทธสวรรค์
ครับวัด
ชัยวัฒนาราม
กระแจะอะไรใช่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 ครับเลาะเส้นนั้นไป
อืม
จะมีหลายวัดเส้นเนี้ย ครับ
พื้นที่เปลี่ยวไหมครับวัด
ไม่เชิงเปี่ยวครับจะเป็นทุ่งนาอยู่นะเป็นทุ่งนา
แล้วเข้าไปไกลไหมจากถนนครับ
ไม่ไกลครับเห็นเจดีย์อยู่
เห็นเจดีย์เลยนะ
ครับครับเห็นเจดีย์อยู่
มีเหลือแค่เจดีย์ใช่ไหมตอนนี้
ครับมีเจดีย์ใหญ่อยู่เจดีย์หนึ่งที่เห็นอยู่ครับแล้วอย่างอื่นก็คือผมไม่ได้ค่อยได้ไม่ได้ลงไปดูไงว่าจริงๆมันมีอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ สภาพแล้วเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้ดีอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ แต่พักหลังเนี่ยกรมศิลป์เขาเข้ามา
อ๋อ
เขาห้ามแล้วอ่ะห้ามให้คนเข้าไปขุดไปอะไรเพราะว่ามันเริ่มจะเอียงอ่ะเจดีย์
อ๋อเจดีย์เอียงด้วย
ครับครับครับจะเอียง
เออเออเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ